สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ อ่า part นี้เนี่ยผมอยู่กับ map ที่ชื่อว่าอะไรก็จำไม่ได้แล้วแฮะ นะครับมีหอด้วย <laughs> โหลดแบบนี้มาเพื่อหอเลยเนี่ย แต่ปัญหาก็คือนั่นนะครับทหารนะครับ ไม่รู้มันจะยิงเราหรือเปล่านะ เสียวๆวันๆอยู่ครับ เอาเป็นว่าเราเรียกปืนก่อนดีกว่าถ้างั้น มาไหม กล่องปืน ปึ๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ผมปรับแบบซอมบี้วิ่งได้ด้วยนะครับเพราะงั้น น่าหวาดกลัวนะครับน่าหวาดเสียวด้วยเอออะ ปืนมาโอเคกี่นัด สี่สิบเก้านัด ก็ไม่เป็นไรเออเอาลองดูครับลองขับผ่านมันดูว่ามันยิงหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ลองเทสนะครับ ไม่รู้ว่ามันยิงหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันไม่ยิงนี่ก็ฉลุยครับฉลุยเลย เออไม่ยิงนะครับ ปิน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  ไม่ยิงเนาะ นิ่งๆนี่คงไม่ยิงยังไม่ดูป้อมปืนมันซะก่อนนะครับอือหือ สู้ไม่ได้เลยเนี่ย เล็งแล้วมันก็ไม่ตอบโต้ครับโอเค เหมือนพี่แกจะไม่ยิงครับ ดีแล้ว นิ่งๆนะ <laughs> คือถ้าเกิดพวกเองยิงกันนี่ตูตายแน่ๆไม่รอดหรอกครับ ดูมันซะก่อนโอ้โหเฝ้าซะ อือหือ ให้พี่เดินทางสะดวกเลยนะ ขอละไม่ใช่กูเข้าไปปุ๊บยิงเลยนะไม่นะเว้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ ยังอยู่ครับพี่แกใจเย็น นะครับเอ้ยรถ เหมือนกับเป็น safe zone นั่นแหละครับ รถของประธานาธิบดีหรือเปล่าวะเนี่ยหุ้มเกราะซะด้วยครับหุ้มเกราะด้วย โอ้รถ รถเพียบเลยมีรถถังด้วยครับ แล้วก็ซอมบี้เกิดนั่นนะไม่เห็นเหรอ ไม่ยิงกันบ้างอะครับ รถถังด้วยครับมีรถถังด้วย แต่เราโอ้โห เฮ้ยอย่าบอกว่าตัวประกอบฉากอันนี้ ชิบหายในซอมบี้ตบดิ ถ้าเกิดมันตายนี่ผมก็ได้ปืนมาเนี่ย เอ้า ไม่แม้แต่จะตบครับไม่แม้แต่จะสนใจ เงา ชน คงไม่ยิงใช่ไหม โอ้ยเล็งไว้ก่อนนะครับหวาดเสียวโอเคเราขับเลือกรถเลยดีกว่าฮอเอาไว้ดูทีหลังครับ มีรถให้เลือกหลากหลาย <laughs> หลากหลายสีสัน เหยียบไปด้วยเด้ มีรถพยาบาลรถบลาบลาเกิดเพียบเลยครับ ยิงรถถังนี่ยิงเราใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราขอชนครับว่ามันตายหรือเปล่า ถ้าเกิดมันตายเราจะชนให้หมดเลยครับเพื่อเก็บปืนเฮ้ยปืนหล่นปืนหล่น ปืนหล่นนะครับ เยี่ยมเยี่ยมไปเลย ได้ปืนลูกซองมาครับสองนัดเอาไปทำถ้วยอะไรวะเนี่ยฮะ สองนัด เอาไปทำไมครับ ปัง <laughs> ล้มด้วยล้มด้วยอือ เกลี้ยงแคบเลยครับ แคบนี่ปูหรือเปล่าไม่ใช่แล้ว ถอยเหยียบมันก่อนนะถอยเหยียบมันเอาปืนมัน ตายพวกเองตาย ตาย อือ ไม่ตายด้วยโคตรอึด ไม่แน่ เฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว นู่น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 ซอมบี้เผือก อือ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  ตายตัวเนี้ยเออยังไม่ตายอีก โอ้อึดสมกับเป็นทหาร สมกับเป็นทหาร <laughs> มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ตอนเด็กๆมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ย ทำไมอึดถึกคงกระพันอย่างนี้ โอเคไม่สนใจแล้ว เย้ย ผมว่าวิ่งสังเกตของในนี้ก่อนดีกว่านะครับเผื่อว่าเจออะไรดีๆโอ้ยสะดุดลัก มีกรีดทีนี่สะดุดเลย ลองเช็คดูนะว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีนี่ก็จะได้แบบ ดูไปเลยด้วย เฮ้ยรถติดปืน โอ้โหรถยาวด้วยครับนั่งได้นี่ก็ประมาณ อะไรวะหกคน <laughs> รถหกคนครับรถประธานาธิบดี นี่แน่ ตีแน่แถมดูดิครับมีปืนด้วยมีป้อมปืนด้วยครับ สุดยอดไปเป็นดอกครับแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้เราเอาฮอก่อนนะครับฮอนี่สำคัญสุด อยู่ไหนแล้ววะนู่น ว่าแต่จะขึ้นมายังไงครับเนี่ย อ่านี่ไงเจอทางเชื่อมแล้ว นี่ครับก็คือต้องขึ้นไปที่ตึกนี้แล้วก็ เดินไป อ๋อไม่ใช่ ตึกนี้แหละนั่นนั่นนั่นเจอทางขึ้นแล้ว เร็ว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 มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเอ้ยกระโดดคงไม่ล่วงนะเว้ยไม่ล่วงโอเค ต้องวิ่งไปเอาฮอเอาฮอเอาฮอ ใจเย็นๆ จะกรีดก็ให้มันเบาๆหน่อยนกโอ้ โอ้โหมีฮอให้เลือกหลายขนาดด้วยครับ มีฮอใหญ่ฮอเล็กแล้วก็ฮอทหารหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะฮอรบครับ เออเราจะเอาฮอไหนดีครับมีเลือกเยอะแยะเลยฮอลำนี้นี่คงทุกคนได้เป็นร้อย <laughs> เอ้ยประมาณประมาณสิบยี่สิบมั้งไม่รู้นะ แต่ว่าทุกคนได้เยอะครับบรรทุกคนได้เยอะ มันกรีดตรงไหนวะขอเป่าหัวสักทีได้ไหม แต่ว่าฮอนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เห็นรถติดปืนคันนั้นเข้าไปแล้ว เฮ้ยก็ลงโอเคนึกว่าจะล่วงดังแผลซะแล้ว ไหนวะ ไม่รู้แหละลำนี้แหละลองดูครับ แล้วมีอะไรยื่นออกมาด้วยนั่น เฮ้ยมันขึ้นได้เปล่า อ่ะขึ้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นโอ้โหยมีกระตุกด้วย สองสามที เฮ้ ได้ฮอแล้ว เย้ยระวังระวัง นู่นเลยบ้าน โอเคครับตอนนี้ผมก็มีอ่ารถติดปืนแล้วนะครับรถของประธานาธิบดีครับพอดีเมื่อกี้ไปฟาร์มมาครับแต่ว่าปัญหาก็คือนะครับ มันนั่งได้แค่สี่คนนะครับตอนแรกผมนึกว่านั่งได้หกคนไม่ใช่ครับไอ้ตรงกลางเนี่ยมันก็แค่เว้นเอาไว้เฉยๆครับแล้วก็คนมันก็ไม่ขึ้นไปนั่งบนป้อมปืนด้วยนะครับ สรุปคือผมจะเอามาทำไมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันนั่งได้แค่สี่คนเนี่ย ดูดิแต่มันไม่ขึ้นไปบนป้อมปืนด้วยครับ ส่วนไอ้เรื่องป้อมปืนเนี่ยนะครับเพราะว่า ผมอยากได้ปืนเกตลิงไงนี่ไงครับมันเป็นปืนเกตลิงครับ ผมเนี่ยสามารถขึ้นไปนั่งยิงเองได้นะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันจะไม่ยิงให้ครับ แปลกๆประหลาดตรงนี้ศพเกลื่อนเลย ต้องมาเคลียร์นะครับต้องมาเคลียร์ศพไอ้ไอ้เจ๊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  อุ้ย อุ้ยจับหน้ารถเฉยเจ๊บอกโอ้ยเมนติดกระโปรงรถเลยโอ้ขอโทษเจ๊เนี่ยครับ เนี่ยนั่งได้แค่สี่คนแน่ งั้นไปเจ๊เพื่อนไม่ทอดทิ้งเพื่อนรถคันนี้เราไม่เอานะครับถ้างั้น เพราะว่ามันเป็นรถที่ มันใช้อะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้ครับเฮ้ยเอาไปดีกว่าเอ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 าแล้วก็จอดไว้ตรงนี้ครับ จอดไว้ตรงนี้เออแล้วก็พอเวลาโจรอะไรขับผ่านมานะครับเราจะได้เอาแบบเป็นป้อมเลยไงนี่ครับเดี๋ยวลองใช้งานให้ดูครับผมใช้งานให้ดูหลีกดิลุงเดี๋ยวตบหัวมิง นี่ครับลองดูดิ แล้วก็ นี่เป็นไงสุดยอด ตรงนู้นฮอนะครับผมเอามาจอดแล้วแหละ เป็นที่จอดฮอส่วนตัวไปเลย เนี่ยเป็นไงครับยิงได้ด้วย เฟี้ยวฟ้าวมาก ซึ่งเราใช้ได้คนเดียวเนี่ยคนอื่นเนี่ยใช้ไม่ได้ครับไม่รู้ทำไม <laughs> ซึ่งมันก็โคตรเซ็ง โอเค ตรงนั้นก็ต้องใช้รถคันนี้ต่อไปครับเออ กลับมาได้หรือเปล่าคันนี้อีกแล้วครับมา ไปถ้างั้น เราจะไปบูล้างผ่านกันครับ แล้วไหนวะนู่นอยู่นู่นเลย ไปเกิดอะไรในซอกวะเนี่ยเอารถเข้าไปไม่ได้ หอยหลอดอีพวกหอยหลอด เฮ้ยเฮ้ยเขาได้อยู่โอ้โหตรงนี้ ไอ้ยา ไอ้ยาเลย นั่นแหละยิงมันยิงมัน เอามันเลยเล่นมันเดี๋ยวกูหลบก่อน มันยิงทะลุโดนคนได้นะครับยิงดิ อ้าว โอ้ยโคตรโหด เย็ดเค ตายหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยสี่วิเองอะเมื่อกี้ โอ้โหสุดยอดครับ แม่นมาก นะไอ้มิง มึงด่ากูเมงเลยว่าไม้กอล์ฟฟาดหัวขอโทษขอโทษ สุดยอดนะสุดยอดโอ้สิบสี่ชิ้น ไอเทมสิบสี่ชิ้น อือหือถล่มทลาย นี่ของเหลือล้นครับ ไอเทมสิบสี่ชิ้นได้อะไรบ้างวะเนี่ย น่าจะได้พวกอาหารมาแล้วก็ Molotov เต็มยี่สิบ เอ้ยมีดไม่ได้แฮะ ได้เนื้อมาแคมไฟ กำแพงเป็นเดทเป็นเดทไม่รู้ได้อะไรมานะครับ แต่ว่าได้มาโคตรเยอะเลย โอเคไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปขี่ฮอกันนะครับ ขี่ฮอแล้วก็ขับทัวร์ขับทัวร์เมือง รีบๆขึ้นเลย เฮ้ยไม่เอาพี่อ้วนพี่อ้วนอย่าขึ้นป้อมปืนไม้มือยิงไม่แม่น มึงจะโดนยิงซะเองอะนั่น โอ้พี่อ้วน แล้วอีนี่อีดำ <laughs> ลีลาอยู่เออ ไปครับเราจะกลับบ้านไปขี่ฮอก่อนนะครับ ขี่ฮอเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ขี่ฮอไปตามหาไปดูที่อื่นนะครับ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็คือฮอเนี่ยผมเห็นแล้วนะมีอยู่ประมาณสี่แบบครับผมนะครับ เอ้ย ตรงนี้ item drop อ๋อตรงที่เราพลาดนะครับ โอเคฮอเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะตรงที่ว่าผมเห็นเนี่ยเอ้ยสี่หรือสาม น่าจะสี่มั้งครับสี่หรือสามนี่แหละจำไม่ได้นะครับ ก็คืออีกแบบเนี่ยนั่งได้ประมาณสิบกว่าคนเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เอาเพราะว่ามันยาวเกินไปครับ ซึ่งก็น่าจะบังคับยากอยู่นะ ส่วนฮออีกลำหนึ่งก็คือเป็นฮอติดอาวุธผมก็ไม่เอาครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบมือลั่นครับมือลั่นแบบไปคลิกเมาส์อะไร <laughs> แล้วตอนที่ว่าผมขับลงจอดอะแล้วก็เผลอไปคลิกเมาส์นี่รู้เรื่องครับระเบิดทั้งคนทั้งฮอเลยฮอลำนี้ก็เลยตกมาเป็นของผมครับเพราะว่ามันไม่มีพิษสงอะไรนะครับ ใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อน ไปพวกเราพวกไอ้ก็ขึ้นบันไดเป็นใช่ไหม เออลำนี้จะว่าไปผมยังไม่ได้สังเกตเลยว่ามันมีปืนหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิถ้าเกิดมันมีแค่ปืนก็ไม่เป็นไรครับ เออมีปืนอยู่แต่ว่าถ้ามันมี อาร์ พี จี ด้วยเนี่ยดิ อันนี้หวาดเสียว อ๋อลำนี้มีแกตลิงด้วย เออเอามาถูกลำแล้วแหละ ไป พวกเรา ถล่มแม่ง นี่ <laughs> ดูซะก่อนนะครับ ถือป้อมปืนกันคนละข้าง โอ้พี่อ้วน มึงให้ผู้หญิงยิงปืนเลยเหรอยิงแกตลิงเลยเหรอ โอ้โห มึงนี่โคตรโหดเลยนะพี่อ้วนผู้หญิงครับ ลองดูผู้หญิงครับผู้หญิงแกร่ง มันน่าดูเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะมีฮออยู่บางลำนะ ที่เรายังไม่ได้นี่ครับมีอยู่อ่ามีอยู่สองลำครับ สองลำเดี๋ยวอย่าเข้าใกล้มาก มันมีกังหันลมอยู่ด้วย มีเสาเครนด้วยนะครับระวังไว้ ลำนั้นครับนั่งได้ประมาณหกถึงแปดคนหรือสิบคนก็ไม่รู้ว่าแต่ว่านั่งได้เยอะแน่นอน ส่วนอีกลำนึงเนี่ยเป็นลำที่ว่าติด อาร์ พี จี แล้วก็ติดอะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เอาครับเพราะว่านั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยชอบมือลั่นนะครับ มือลั่น โอเคลองขึ้นไปบนชั้นบนสุดดูดิ เผื่อว่าอาจจะมีฮออยู่ก็เป็นได้ครับฮอลำพิเศษอะไรเงี้ยครับ ลองขึ้นไปดูเนี่ย การขับฮอสะทุนมาก โอเคมาดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมั้งครับเนี่ย ครับไม่น่าจะมีอะไร โอเคไป ไหนว่า airdrop ยังไม่เกิดเลยเอ้ยเกิดแล้วเดี๋ยวเป็น drop ตรงหน้ากูด้วย เฮ้ยพวกเองเตรียมพร้อมให้ดีๆ กวาดมันให้หมดเลย มาครับ ความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโอ้ไอพวกนี้ฉลาด มาเกิดในที่นี้ด้วยแล้วตูจะเห็นได้ยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้แม่งค้าง ค้างเฉย สไวโวก็ลืม save มันเป็นคนเก่าหมดนะครับนี่ตัวต้องข้ามมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยมือเปื้อนเลือดไม่ ไม่อยากมือเปื้อนเลือดเลยครับ แหม เองจะโลกสวยไปไหนไอ้ไปเอ้ยตรงนี้ยืนรวมมันเยอะครับ ยืนรวมมันเยอะ ดีเลยจะได้ตายกันแบบ เยอะๆในนัดเดียวลูกเดียวดิ sticky bomb มา ไหนดูดิเหลือกี่ลูกแล้ววะเนี่ย มาครับ พวกเอง เฮ้ย bomb เละ นี่แหละเขาเรียกว่า we all dead ทั้งคณะเลยอู้ ปืน drop เพียบ โอเคเอาไปเก็บครับ แม่งเมื่อกี้ เมื่อกี้หลุดเฉยเอ้ย survival เกิดพอดี loot ปืนครับ loot ปืน ถือว่าตายเพื่อ drop ปืนครับ อ่า เมื่อกี้แม่งค้างเฉยเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรครับ เออโอเค เอาไปเก็บ ปืนพกเอาไปเก็บคาบินเอาไปครับ เดี๋ยวเราจะไปรับผู้รอดชีวิตนะครับด้วยฮอเลยครับนี่ วี ไอ พี อย่างหรูเลย เฮ้ย airdrop ไม่ทันแล้วไปซะแล้ว นู่นโอ้ยเยอะ เพียบเลย จอดจอดนิ่มๆนะครับ ผมละกลัวเหลือเกินอุ้ย ตึ้งเดียวเลยรู้เรื่อง ดียังไม่พังนะเนี่ย เฮ้ยไปไหนคุยลุงลุงเดี๋ยว เดี๋ยวมึงอย่าสกอยมากคุยก่อน คุยก่อนไอ้พวกหัวโป้งเหน่งตามมา มาเร็ว อีกสองคนวิ่งไปไหนแล้วนั่น เฮ้ยพวกมึงจะไปไหน กลัวตูทำไม กลัวทำไมครับผมไม่จับกินหรอกนี่ไงมันบอกว่า max แล้วนะครับก็คือการ์ดเนี่ยเต็มแล้ว weapon drop เร็วๆๆ weapon drop ด้วย ซอมบี้วิ่งมาแล้วด้วย เร็วๆไหนวะนู่น ยิงมันก่อน ยิงมันก่อน เอาโดนตบเฉยไอ้ซอมบี้เออยิงมันก่อน เออ โอ้โหโดนตบ แม่งลีลาอยู่มาเร็วมาเร็วเร็ว เฮ้ยฮอเหมือนควันขึ้นครับ เหมือนอะไรแปลกๆ <laughs> ทำไมฮอควันขึ้น เฮ้ยรีบๆขึ้นดี โอ้ยเดินช้า เออเหมือนจะนั่งได้อ้าวแล้วมันจะลงอีกทำไมครับ ขึ้นขึ้นลงลงอ้าว เฮ้ยใจเย็นสิ นี่เมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับเมากาวเหรอ หรือเมาควันครับเมาควันเมาควันฮอหรือเปล่า กูไปแล้วแล้วงั้นขึ้นขึ้นลงลงอีกก็เรื่องของมึงนั่นแหละ โอ้โหแม่งควันขโมงเลยครับชิบหายแล้วคงซ่อมได้เนาะ ไป airdrop ครับไป airdrop ก่อนคงไม่ค้างอีกนะ ไหวเลยโอ้โห เหมือนจะเหมือนจะมีอาการครับอาการร้องเรียก อาการ lag เมื่อกี้ lag นิดนึง เฮ้ยแล้วควันขึ้นงี้ จะไม่ซวยเลยครับเนี่ยจะไม่โดนยิงร่วงเหรอ เหมือนฮอลำนี้จะนั่งได้แค่สี่คนนะครับ นู่นนู่นนู่น ยิงมัน ยิงมันเลย ยิงมันสิ ยิงมันนั่นแหละอุ้ยสุดยอดยิงมันยิงมัน ยิงมันแล้วก่อนที่ก่อนที่จะล่วง ไอ้สัสไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ล่วงล่วงบินไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้ แม้ชีวิตเคยผ่านคืนไว้แห่งความฝัน วันที่ผ่านมาตายคาหอ สรุปนะครับเมื่อกี้เนี่ยโดนยิงนะครับแล้วก็ฮอเนี่ยมันบินต่อไม่ไหวนะครับคือบังคับเครื่องไม่ได้เลยนะมันก็เลยร่วงทีละนิดทีละนิดนะครับจนกระทั่งใบพัดไปชนเอานะครับก็ตุ้มเลย สรุปนะครับไม่ควรขี่ฮอไปบู <laughs> ตายครับตายบอกเลยครับตายคาที่นะครับขาฮอด้วยซ้ำไป ไม่น่าเลยอืมแถมรถประธานาธิบดีเนี่ย มันนั่งได้แค่สี่คนครับแถมคนมันขึ้นไปบนป้อมปืนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปเอาฮอลำใหม่ครับ นู่นสวยโอเกิดใกล้ๆซะด้วย เออดีแล้ว เหมือนกับเออเหมือนกับว่าเขาแบบส่งพี่น้องมาดูแลเรา เดี๋ยวต้องฆ่าทหารก่อนครับ เอาปืนก่อนป้องกันตัว ไม่ตาย อึดจังโว้ยอึดจังโว้ยอึดเออ ซอมบี้วิ่ง เอ็งเผือกอะไรเนี่ยเอ้ยนี่เลย เร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นโอ้ยกูจะขึ้นไปนั่งบนป้อม ไอ้ชิบหายขึ้นไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งโอ้ย อันนี้แหละ ก็ต้องกด F ค้างนะครับเฮ้ยซอมบี้มาอีกแล้วอุ้ยกูตาย อย่าพึ่งเจ๊ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็น อย่างนี้ต้อง <laughs> ผู้รอดชีวิตเหลือคนเดียวแล้วขอโทษนะคือตูยังเอาตัวเองยังไม่รอด เดี๋ยวไปช่วยไม่ได้เอออะ อย่างนี้ต้องเรียกปืนใหม่ครับ แม่งเอ้ย สนจริงนะพวกเองสนนัก สนนักใช่ไหมเอาไม้กอล์ฟไล่ทุบเลยไหมไม่ครับไม่ มันจะดูซ่าเกิน Heavy Pistol ไม่เอาครับ ปืนพกอะปืนพกอยู่ไหนวะ เรียวกันหรือว่าเอาเรียวกันยิงแม่งเลย หมั่นไส้ล้วนๆ ซอมบี้เองจะหือเกินไปแล้ว เหิมเริมเกินไปแล้วนี่เลยปืนพก พกอะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้โหแม็กนัมจุดห้าศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยว หายากนะเนี่ยจุดห้าศูนย์ ไอ้นี่ก่อนเลยครับมันวิ่งซอมบี้วิ่ง ที่เหลือไม่เนอะไม่ครับที่เหลือไม่ เมื่อกี้เก่าจะขึ้นไปบนป้อมปืนนะครับ รีบๆขึ้นเร็ว เร็วเออต้องกด F ค้างครับ กูกลาดก่อนละไป ไปหมด ไปซะยิงคนไม่ได้ครับ ตายตายตายหมดตายหมด รถระเบิดไหมวะ ไม่น่าจะระเบิดมั้งเนี่ยดูดิครับ ขนาดเกตลิงยิงเนี่ยรถยังไม่ระเบิดเลยนี่คือรถทหารเนี่ยรถกันกระสุนครับโคตรอึด เออ ประมาณนี้น่าจะหมด โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปเอาฮอก่อนนะครับ ใจเย็นนะพวกเองเนี่ย เองเอ้ยอะไรก็ไม่รู้รีบไปไหน แล้วเมื่อกี้ตายโอ้โหฮอล่วงเลย ขนาดเป็นฮอ ที่ว่าผมคิดว่าน่าจะทนทานแล้วนั่น หรือเอาฮอนี้เลยดีกว่าไหม มีติดปืนระเบิดด้วยครับ ยิงทีรับรองพวกเองศูนย์พันแน่ แต่ว่าไม่เอามันอันตรายต่อเราด้วยนะครับ มันอันตรายต่อเราด้วย ก็ฮอลำนี้แหละนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะไม่เอาฮอเนี่ยไปถล่มแล้วนะครับมันจะดูอุกอาจเกินไปแล้วก็ดูเอ่อ ดูแบบ ซ่าเกินไปครับ โอเคครับลงจอดนิ่มๆนะเฮ้ย ยิ่งลงจอดยากๆอยู่ด้วยครับเพราะว่าพื้นที่ลงจอดฮอแล้วเนี่ย มันมีบุ่มๆขึ้นมาด้วยเพราะว่าพื้นที่จอดมันไม่ค่อยดีด้วยเอ้ยเอ้ย สะกิดสะกิดแล้วเมื่อกี้เล็กๆ นั่นแหละตรงนี้แหละใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นเบี่ยงซ้ายหน่อย เบี่ยงยากจริงโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว มันจอดยากมากครับ แล้วครั้งก่อนนี่ตกลงจอดไงวะเนี่ยฟลุกครับฟลุกฟลุกจอดนิ่ม อืม เอออ่ะตรงนี้ก็ยังได้อยู่ เฮ้ยเอ้ย save ก่อน โอเค save เสร็จแล้ว ตรงนู้นมี survival เกิดใหม่ครับอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้งั้นเหรอ ผม อยากจะขับรถแมงกะไซเล่นนะครับแมงกะไซ นะครับแมงกะไซเล่นครับ นี่เลย ไอ้โซ่นี้ยังไม่หายเหรอ ไปครับ เฮ้ยแต่ว่าเราไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อนดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราฆ่าไปก็เฮี้ยนแล้วไม่ใช่ รถเนี่ย หุ้มเออเนี่ยรถหุ้มเกราะเนี่ย ไปครับ ไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อนนะครับเจ๊ถอยหน่อยเจ๊ไม่ถอยกูเหยียบ ถอยไป โอเคฮัลโหล สวัสดี Survival กลุ่มใหม่ เราจะรับท่านไปตายที่ค่ายเรา อยู่ไหนกันวะ <laughs> ไม่แอบกันเลยเหรอเฮ้ย พูดล้อเล่นเมื่อกี้เอ้ยใครวะเมื่อกี้เมื่อกี้ เอ๊ะ อ๋อไอ้นี่มัน มันจากภารกิจหลักนี่ว่า มันเป็นไม่มันเป็นตัว mission เสริมครับอืม ยิงทิ้งแล้วมัน unlock อะไรวะ unlock อะไรวะ นี่ตูนทำอะไรลงไปเนี่ยแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับหมวดซอมบี้นะครับเพราะงั้นเราฆ่าได้ไม่เป็นไรโอ้ยยิงโดนกูเมื่อกี้ โอ้คนเยอะคนเยอะโอ้คนจรจัด ดูเดี๋ยวใส่หมวก คุย คุย ข้างหลัง โอ้ปืนพกอีก คุยไอ้ มึงทุบมึงยิงกูอุ้ยเกือบตาย เออเมื่อกี้นึกว่าปืนกลเลยยิงรัวๆนั่นแหละยิงมันยิงมันยิงมัน โอเคขอ cover รถก่อน เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดฟึบฟึบฟึบอ่าไป ไปพวกเรา airdrop เกิด weapon drop หรือเปล่าวะไม่รู้นะครับใกล้ๆด้วย น่าจะทันอยู่นะถ้าเกิดพวกเองไม่เดินเออระเหยอยู่ นั่นแหละขึ้นป้อมเลยเออยิงไปด้วย ยิงไปพลางครับยิงไปพลาง นั่งหลังได้อีกสองคนครับ ไปเลยไปเลยนั่นแหละเร็วๆเดี๋ยวเวลาหมด เร็วดิเฮ้ยลุงเออไป ไปครับ ไอ้ตรงนี้รถประตูเปิดอยู่ <laughs> ขวิดแม่งเลย พวกเรายิงมันเลย ถล่มมัน เออเดี๋ยว มันอยู่ข้างล่างกัน อ่ะกูโผล่หัวไปให้ยิงเลยเออนั่นแหละ ยิงมันยิงมันเร็ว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 เดี๋ยวจะโดนโอ้ยสุดยอด เอาอีกเอาอีกเอาอีกยังเหลือข้างล่างอีกสองตัว อ้าว เห็นมันขึ้นบอกในแมปเลยอีกสองครับอ๋อนู่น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 อยู่ข้างล่างเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวรถล่วง ถอยก่อนเออ ลงไปเก็บกล่องก่อนครับ พวกเองไม่ต้องลงมาก็ได้นะจริงๆอ่ะ คือ <laughs> กว่ามันจะเดินขึ้นไปนี่ลำบากครับ โอเคได้มาสี่ อาวุธสี่เอ้ยปืนพกอะไรวะเนี่ย วิแล้วก็ได้อะไรด้วยครับสตันกันมาอีกแล้วไอ้ปืนเกลียน sniper แล้วก็ special carbine เอ็ม จี นะครับ ว่าแต่ได้ปืนอันนี้มานี่ปืนอะไรวะเนี่ย reload ก็เป็นชาติ แต่ก็ช่างเถอะไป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  เร็วๆก่อนที่ซอมบี้วิ่งจะมา เรากลับไปขอจัดการค่ายก่อนนะครับตอนนี้ไปเป็น drop มาแล้วอันนี้พลาดไม่ได้ครับพลาดไม่ได้ เร็วๆลุง เออจะบนอะไร เดี๋ยวขอที่นี้ที่สุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> กลับบ้านก่อนดีกว่าเราขอไปพักใจให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ It's me มาแล้วข้างล่างนั่นแหละข้างหน้ายิงเลยเอ้ยกูโดนยิงจะตายแล้ว เลือดแดงเถือกเลยอ้าวล่วงไปหนึ่ง ไอ้พวกนี้มันยิงแม่นจังวะ ยิงคนขับก่อนเลยอ่ะฉลาดนี่พวกเอง เดี๋ยวรอเลือดเพิ่มก่อนนะ ยังเหลืออีกประมาณสองตัวครับสองสามตัว ไปยิงมัน ยิงมันแล้วก่อนที่กูจะตาย ยิงมันเออสุดยอดนั่นแหละแมนครับแมนแมนอ้าว พี่อ้วนก็ตายครับ เฮ้ยยังไม่ตายแล้วมึงเชี่ยแล้วมึงจะกลิ้งลงมาทำไมเร็ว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 รีบขึ้น โอ้มึงเดินอย่างนี้กูน่าเหยียบมากเลยเนี่ย รีบขึ้นเออโดนยิงหลังไปครับสองนัดไม่ตายดีมากเลยครับ เพราะว่าเราจะลดความสูญเสียมากที่สุด เราไม่อยากให้ใครตายอ่ะ โอเคลงก่อน เก็บกล่องนะครับเก็บกล่อง loot ได้มาห้าชิ้นปืน flare ปืน flare ก็มาครับ ปืน flare ก็มาแล้วก็เอ้ยไอ้ระเบิดนี้ครับ ระเบิดเอาไว้สำหรับเวลารถผ่านหรือว่าคนผ่านอะไรเงี้ยก็เหยียบระเบิดนะครับ อืม ส่วนใหญ่เซตนี้จะได้แต่ปืนพกแฮะ ได้แต่ปืน flare มันยิงโดนคนด้วยกันเองได้เปล่าวะเนี่ย ยิงซอมบี้ก่อนเลยเออยิงซอมบี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ เผาไหม้เลย ผมว่าถ้าเกิดให้จัดการซอมบี้เนี่ยนะครับปืน flare จะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเรายิงส่วนไหนมันก็ตายนะครับแต่ว่าถ้าใช้ปืนธรรมดาเนี่ย ก็คือต้องยิงหัวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าปืน flare เนี่ยยิงตัวก็ตายครับยิงขาก็ตายครับเปิดปืนลามอีกฮะ นี่ดูดิเฮ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง เห็นวะ เห็นวะซอมบี้วิ่ง ข้างล่างรถโจรครับ อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ ตาย นั่นแหละยิงกันไปเดี๋ยวขอเก็บของก่อนช่วยเฝ้าให้ด้วยนะ โอเค loot drop เราไม่เอานะครับ แล้วก็ตายนี่ก็พอแล้วเรื่อง loot ของพอแล้ว sniper rifle stun gun golf club flare gun เอาไปเก็บครับอะไรเอ้ยมาอีกแล้ว grenade launcher smoke crowbar pistol เอ็ม จี เอ็ม จี เอาไว้ครับ special carbine marksman pistol โอเคอ่า assault เอส เอ็ม จี เก็บเอาไปแต่ เอ็ม จี นะครับ เอาทำไมวะเนี่ย เออช่างมันไปไปเรา เราไปล่าโจรดีกว่าครับเห็นโจรแล้วแบบมันตังหงิดตังหงิดครับเอ็งกลางในถิ่นใครเหรอ รู้ตัวหรือเปล่าลุง ลุงแม่งลุงข้างหลังอะลุงรีบๆขึ้นแล้วลุงเออนั่นแหละยิงช่วยลุงหน่อยโอ้โหซ้ำรัวๆเลยเว้ย โหดจริง โหดจริงจังเลยเนี่ยดูดิดูดิอืมเราจะไปล่าโจรนะครับไปถล่มโจรเลย ด้วยรถติดปืนนี่แหละ นี่แหละความโหดเฮ้ยนู่น survival เกิดนะครับ เอ๊ะมันเกิดหรือว่าเราลืมช่วยครับ เมื่อกี้เนี่ยเนี่ย อ๋อเกิดครับเกิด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 ใหม่เกิดใหม่ เอ๊ะว่าแต่รถนี้มันนั่งได้อีกกี่คนวะ เห็นผมลองอ่านเม้นต์นะเห็นเขาบอกว่านั่งได้หกคนแต่ว่าบางเม้นต์ก็บอกว่าเจ็ดแต่ว่าบางเม้นต์ก็บอกว่าแปด ซึ่งกูงงไปหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าให้ผมเดาเนี่ยข้างหน้าสองนะครับข้างหน้าสองข้างหลังเนี่ยสาม ส่วนข้างหลังอีกสองก็เอ่อสอง สี่ ห้าหกก็ประมาณเจ็ดคนครับรวมๆแล้วเจ็ดคนนะครับ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ ตามที่ตาเห็นครับยิงมัน ยิงมันสิ ต้องให้ขับใกล้กว่านี้นั่นแหละยิงมันเลยอ้าวโดนซอมบี้แดงอันนี้ว่ะ เฮ้ยมันเข้าไปข้างในได้ด้วยเหรอ ข้างในบ้านนะครับ มันบั๊กดูดิบั๊กเข้าไปเลยอ่ะ โอเคช่างมันซอมบี้วิ่งยิงยิงยิงแล้ว ซอมบี้วิ่งอ่ะ เออนั่นแหละ ปีนปีนชนแม่งชนชนชน มาถึงเลยครับอันนี้รถเราที่ว่าลืมเอาไปจอดข้างในครับเป็นรถตำรวจ โอเคช่างมันใครสน ตรงนี้โอ้ศพเกลื่อน น่าเศร้าใครทำกันมาครับมาครับ อ้าวไป ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นรถอ่ะ เอาจริงๆนะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นรถหรอกเดินเข้าไปก็ได้เอ้ยถอยระวังระวังเดี๋ยวเหยียบ โอเคครับ จอดให้มันนิ่มๆอ่ะ ก็โอเคผมสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ